สวัสดีครับ เอาใหม่นะครับ เมื่อกี้มือไปโดนปุ่มโทร ขาตั้งไปล็อก กลายเป็นปิดเครื่อง คู่ผสมนะครับ ยู สิบห้า ครับ เอ็ม ซี ปอป่านกับอาดิลแล้วก็ BG นะครับ อ๋อ ได้ครับ แต่ถ้าถ้าต้องห่างๆหน่อย ใช่ อันนี้ก็เพื่อนกันเหมือนกันเดียวกันที่เพื่อนแข่งกันเอง อืม เก้าสองครับ สิบสองครับ สิบเอ็ดสามครับ พักครับ เรานำก่อนนะครับ
ธนวัฒน์ เครือเตียว พิรานันท์ เกตอรัน อาฟิว โกศล ธนพงศ์สินทรัพย์ ขอให้มาเตรียมพร้อมและลงแขวนตัวในเวลานี้ค่ะ ธนวัฒน์ เครือเตียว พิรานันท์ เกตอรัน อาฟิว โกศล ธนพงศ์สินทรัพย์ ขอให้มาเตรียมพร้อมและลงแขวนตัวในเวลานี้ค่ะ
สิบสี่สี่ครับ
สนามที่สาม ประเภทคู่ผสม รุ่นอายุต่ำกว่า สิบห้า ปี แมตช์ที่หนึ่ง ระหว่าง ธนวัฒน์ ครัวเตียว และพิรานันท์ เดชอรัญ จากดังจูเนียร์ กับ อาฟิรู เซโต และธนพร เกตจันทร์ จาก เอช จี วาย ผู้ตัดสิน คุณเป็นต่าย อาภัคพงศ์
ตรงนี้ เอ็ม ซี ตีแป๊กนะครับ แต่ว่ากลายเป็นดี เพราะว่าลูกมัน ตกหน้าพอดี วันนี้อากาศไม่ค่อยร้อนมากนะครับ อ๋อเก เกมแล้วครับ ไม่ไม่ไม่ค่อยได้ยินเพราะว่าเสียงดังเลยเลยไม่รู้สกอร์ครับ อีกสนามหนึ่งนะครับ สนามที่สามนะครับ ของภาวินนะครับ คู่ ดานิลนะครับ ดานิลก็ ดูสิบห้าเหมือนกันนะครับ คู่ผสมนะครับ สนามนั้นก็จะเจอมือหนักหน่อยนะครับ เจออัฟฟิลูนะครับ กับ เอ่อน้องอะไรคนหนึ่งจาก เอช จี วาย นะครับ เลื่อนกล้องให้มัน เห็นชัดๆ วันนี้ได้กำลังใจจากแม่นายมานะครับ เมื่อวานนะครับ แล้วก็ได้ค่าขนมจากอาแจ็คมานะครับ มีกำลังครับวันนี้ <laughs>
เตชินเรืองฤทธิ์
ออกแล้ว
และรัฐิรัน ขอให้มาเตรียมพร้อมณจุดปล่อยตัวเดอะไลน์ค่ะ เตชินเรืองฤทธิ์ และรัฐิรัน ขอให้มาเตรียมพร้อมณจุดปล่อยตัวเดอะไลน์ค่ะ
วันนี้มีหนึ่งแมตช์นะครับ เป็นคู่ผสมสำหรับ เอ็ม ซี นะครับ เพราะว่าลงรุ่นเดียวครับ ก็คือ ถ้าวันนี้ชนะก็พรุ่งนี้ก็ต้องแข่งอีก ถึงถึงแพ้หรือชนะก็ต้องแข่ง เพราะว่าเป็นแบบครบกันหมดนะครับ แล้วก็จะจับ เอา หนึ่ง เอ หนึ่ง หนึ่ง บี นะครับ แล้วก็ สอง เอ สอง บี อย่างเงี้ยครับ แต่ว่าจะเป็นไขว้นะครับ เอาไขว้กันจะเป็น หนึ่ง เอ มาเจอกับ สอง บี แล้วก็ หนึ่ง บี เจอกับ สอง เอ ครับ ก็เป็นพบกันหมดนะครับ วันนี้ เอ็ม ซี มีแข่งแค่หนึ่งแมตช์นะครับ เพราะว่าลงรุ่นเดียวแต่ปอป่าน วันนี้มีสองแมตช์ครับ แข่งหญิงคู่แล้วก็คู่ผสมมานะครับ รายการนี้เราก็เล่นข้ามข้ามรุ่นมานะครับ สิบเอ็ด ปีนะครับ เอ็ม ซี ปอป่านเล่นรุ่น ยู สิบห้า ครับ ลูกนี้เสียง่ายๆเลยครับ สกอร์ แปดหนึ่ง นะครับ ตอนนี้ ต้องคอย
เตชิโนมิต นรศิรันจากพันธมิตรหาดใหญ่
ไปฟังนะครับว่าแต้มเท่าไหร่ เพราะว่า
ขอให้นำไปพร้อมณจุดปล่อยตัวในเวลานี้ค่ะ
ไม่ได้ยิน เสียงมันจะก้องมาก แล้วก็เสียงกรรมการจะเบานิดนึงครับ
เตชิโนมิตนรศิรัน
<laughs> พี่คิน ขอบคุณพี่คินด้วยนะครับ
จากพันธมิตรหาดใหญ่
สำหรับขาตั้งกล้องนะครับ
ขอให้นำไปพร้อมณจุดปล่อยตัวในเวลานี้ค่ะ
นี้ทาง เอ็ม จี ปอป่านได้สิบเอ็ดแต้มก่อนนะครับ แข่งแล้วเหรอลูก
หยิบน้ำให้เพื่อน
<laughs> บริการเจ้าถิ่นเจ้าถิ่นเจ้าถิ่น
หยิบให้เจ้าถิ่นเหมือนกันเพื่อนมันเพื่อนมันสั่ง
เอาแล้ว โอ้โห อ๋อไม่เป็นไรเขาเป็นลูกค้า ลูกนี้สวยมากครับ อาดิวเย็บได้สวยเพราะว่าที่ว่าง
สนามที่หนึ่ง ประเภทคู่ผสม คู่เทนนิสสองต่อสิบเอ็ดปีหญิงนัดที่สอง ระหว่าง เตชิน ยงฤทธิ์ และนราธิรา จาก พี พี ที หาดใหญ่ กับ เทพทัศน์ เบญจเพ็ญ และณภัทร เบญจกุล จากสมาคมกีฬาแบดมินตันจังหวัดปทุมธานี
ลง
ผู้ตัดสิน คุณสุวัฒน์ วงศ์จันตุลา
แก้เป็นดีนะครับลูกนี้เกือบคิดว่าออกแล้ว โอ้ สวยมากครับลูกนี้ สิบเจ็ดสี่แล้วนะครับ โอ้โห ลูกนี้พลิกเน็ตสวยมากครับ ห้าสิบเจ็ดนะครับ สวัสดีคุณปัทมาด้วยนะครับญาติติ๊กนะครับ แล้วก็คุณแตงด้วยนะครับ <laughs> โอ้โหลูกนี้สวยครับ ตีไปที่ว่าง เกม สกอร์ยี่สิบเอ็ดหก ยี่สิบเอ็ดห้านะครับ ขอบคุณครับ ขออนุญาตลงไลฟ์นะครับ ก็พรุ่งนี้ เอ็ม ซี มีแข่งต่ออีกหนึ่งรอบนะครับ ตอนเก้าโมงเช้าครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ